ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับร้านเรานะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านะครับจาก Zoraki นะชื่อรุ่นว่า 914 Auto นะครับเป็นตัวสีฟูมหรือว่าสีไททันนั่นเองนะฮะลำกล้องตันนะแบลงค์กันปืนเสียงเปล่ามีเหล็กกั้นข้างในนะครับใช้กับกระสุนแบบนี้นะครับ9 มม PAK ซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะมีแต่เสียงเปล่าเท่านั้นให้เสียงที่ดังเหมือนกับปืนจริงนะครับสะใจแน่นอนนะตัวนี้มีโหมด Full Auto มาให้นะครับเพื่อนๆแค่ดันตัวตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับโหมดไปข้างบนสุดแบบนี้ก็สามารถยิงแบบ Full Auto ได้แล้วนะครับก็มีระบบ safe มาให้นะครับ safe ก็แบบไกวืดนะครับแล้วก็ Semi Auto เช่นกันนะฮะปืนก็วัสดุเป็นโลหะทั้งกระบอกเลยนะครับผมสามารถยิง double ได้นะฮะรุ่นนี้ double ได้มีสะพานไกอยู่ข้างนอกนะครับผมเป็นปืนที่มีไซส์กระทัดรัดนะครับขนาดประมาณ1ฝ่ามือน้ำหนักกำลังดีนะฮะเวลาเราใช้งานแล้วก็นำกระสุนเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ขึ้นลำหนึ่งครั้งนะครับผมจากนั้นก็เหนี่ยวไกนะครับในโหมดที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Semi Auto หรือก็ Full Auto นะครับเดี๋ยวผมจะคัดปลอกให้ดูนะฮะ โอเคเมื่อยิงเสร็จนะครับลูกหมดก็สามารถแขวนสไลด์ได้นะครับแบบนี้เลยนะฮะช่องคัดปลอกเปิดโล่งนะครับทำให้ปืนไม่ติดขัดแน่นอนนะครับสนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับตอนนี้ยังมีสินค้าอยู่นะครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ